ศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับในสัปดาห์ที่สองก็เปิดฉากเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้ครับมีจำนวนประตูถึง ยี่สิบห้า ประตูด้วยกันรวมทุกคู่นะฮะเรียกว่ายิงกันเยอะมากๆครับแล้ววันนี้ครับบอลเต็มแม็กคัดห้าลูกยิงสุดสวยประจำสัปดาห์มาฝากคุณผู้ชมกันขอบคุณภาพจาก TrueVisions Now ด้วยนะครับห้าลูกยิงสุดสวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้จะเป็นลูกไหนบ้างไปชมกันเลยครับ
อันดับที่ห้าครับเกมที่แพทสเตเดียมครับวางยาลูกนี้บดินทร์ตกหนึ่งทีแล้วกระดกลูกนี้น้ำหนักทิศทางเป๊ะๆเป็นประตูขึ้นนำให้สิงห์เจ้าท่าครับออกนำเชียงรายไป หนึ่งศูนย์ ก่อนจะปิดเกมแบบฉลองงานเลี้ยงไม่กร่อยเลยครับถล่มเชียงรายไป ห้า ประตูต่อหนึ่งมาจากลูกเปิดหัวลูกนี้ของบดินทร์ผาลา อันดับที่สี่ครับไปดูในเกมระหว่างราชบุรีครับกับอุทัยธานีลูกนี้ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากเจสซี่เคอร์แลน จังหวะลุยขึ้นมาครับก่อนจะล็อกเข้าซ้ายแล้วปั่นโค้งๆลูกนี้อย่างสวยดูจังหวะครับล็อกเข้าซ้ายมาแล้วเอียงโค้งๆเข้าไป หนึ่งหนึ่ง ของราชบุรี อันดับที่สามครับเกมบุรีรัมย์ลูกนี้ครับบอลตกพื้นหนึ่งทีบิสโซรี่ตีลังกาครับโอ้โห เหมาคนเดียวสองประตูครับบุรีรัมย์อัดแบงคอกไป สี่สอง จังหวะฟรีคิกมาแล้วเคลียร์ไม่ขาดตีลังกาสวนเข้าไปเลยกิลโยเม่บิโซรี่ อันดับที่สองครับไปดูเกมระหว่างประจวบกับหนองบัวจังหวะจับบอลของตาอัวแล้วปั่นโค้งๆแบบหน้าหังภาคเลยครับตาอัว ประตูนี้อย่างสวยดูครับขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ของประจวบครับเอียงเข้าขวาแล้วบอลมันโค้งเสียบเสาเข้าไปเลยครับ สามแต้มของประจวบ และอันดับที่หนึ่งครับฟรีคิกสุดสวยของลูคัสคิสปริมโอ้โห ตีเสมอให้กับแชมป์เก่าบุรีรัมย์เป็น หนึ่งหนึ่ง ก่อนจะปิดเกมด้วยสามคะแนนจากฟรีคิกเนี่ยครับคิดไปปั่นลูกนี้อย่างสวยครับให้กับบุรีรัมย์ไป
และนี่คือ ห้า ลูกยิงสุดสวยนะครับประจำสัปดาห์นี้ที่ผมเนี่ยคัดมาให้กับแฟนๆบอลเต็มแม็กซ์ได้ดูกันชอบลูกไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่ามีลูกยิงของใครตกหล่นไปเนี่ยก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับบอลเต็มแม็กซ์ทุกช่องทางด้วยครับจะได้มาพูดคุยเรื่องราวฟุตบอลไทยแล้วก็ต่างประเทศกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ